เดี๋ยวคน
โควิด
แม่ดูดิ
อืมอืมเก็บไว้อ่ะกินข้าวก่อน
แม่รอจะไปอยู่เลยนะคะ
นี่ไปแล้วซื้อมาใหม่ละ นี่นะคะ กล้วยมันเหลือ กล้วยมันสุก
แม่เลยไม่เลยนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ
เปิดด้วยทำให้เลยนะคะ แม่รัก
แบตมันหมดค่ะ แม่บอกให้ขึ้นไปชาร์จไง
เอาแม่ แม่ทำอะไรอ่ะ
กล้วยบดชี สวัสดีค่ะ มันไม่มีอะไร
เอาแม่ปวดปวดเกี่ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มันจะเอาเล็กหรือใหญ่วะ เพราะแล้วกล้วยมันลูกแค่เนี้ย สองหรือสาม ลองสองก่อน สองก็พอ สวัสดีค่ะน้อง โคกสลัน น้องต้อม
เอาแม่แม่เปิดแล้ว
เอ่อกล้วย
แม่ลองเปิดดิ
ใช่ค่ะ
แม่ลองเปิดดิ
มันแบตหมด
ยังไม่เป็นบน ฮะ
กล้วยค่ะ กินไหมคะ มันเป็นของกล้วยนะคะ แต่ว่าจะทำให้อร่อยมันไม่กล้วยเลยนะคะ มือล้างแล้วนะคะ คือที่ทำเนี่ยไม่ได้กินหรอก เดี๋ยวก็ให้เขา เพราะว่ากล้วยมัน มันไม่เละมาก นะคะ ใครอยากกินบ้างคะ เดี๋ยวเอาไปให้ ใครช่วยมาอยู่กับแอมเป็นเพื่อนแอมหน่อย ว่าแบบกินเก่งๆอะไรเงี้ย
แม่
กินเก่งๆอ่ะ แบบ แอมชอบทำนะ แต่แอมไม่กินเนี่ย
โอ้โห
ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวแอมยังไม่กิน
เว้ย
ไอดี เนี่ยปลาไก่มาแล้วน่ะ
ไหนแม่
นี่ไง เดี๋ยวดูกะทิในในหม้อก่อน สวัสดีค่ะปลาไก่
เปิดคอทุกคน ค่ะ อืม
ปลาไก่ เรียกปลาไก่ค่ะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยค่ะ
กินหนูกินค่ะ
อุ๊ยกระโดด สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ
มันหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวค่อยไปชาร์จเนาะ
แม่
น่ารัก
แม่ทำให้หน่อยเลย
หนูเหรอ
แม่ทำให้หน่อย
หนูน่ารักเหรอ
แม่ทำให้หน่อยเลย
ไอ้ดี หัวมันอยู่ข้างบน พูดรู้เรื่องมั่ง
หนูอยากกินกล้วยอะแม่
อยากกินกล้วยบวชชี อยากกินกล้วยบวชช
แม่อยา
ี
ก
ก็มีอยู่เนี่ยไอ้ดี อันนี้มันต้องเอาไปทำอันนู้น
จะบอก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 ไง
อืม กระแดะจริ
หนู อยากกิน
งๆ เดี๋ยวกินข้าวก่อน มันอย่าอย่าว่าอย่าว่า <laughs> อันนี้อีก อ่ะทำกับข้าวให้หน่อยค่ะ อ่ะ เล่นของเล่นค่ะ เอาวางไว้เอา
ไม่เอา ไม่เอาข้าว
สวัสดีค่ะ คุยกันได้นะคะ แม่แม่สีเรือน
โอ้ย
ใครก็ได้ ใครจะกินกล้วยบวชชีเนี่ย ขับรถมาเอาด้วยนะ มีก๋วยเตี๋ยวกับกล้วยบวชชีนะคะวันนี้
ว่าทำไมเนี่ย
ไปดูสิ ขาวอยากยกกล้วย หมายถึง หมายถึง ขาวอยากยกกล้วย ไอ้ดี อยากกินปูนมาเอาแล้ว เปลี่ยนชุดนะ เปลี่ยนชุดนอนมา ชุดนี้ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ อยากกินทุกอย่างเลย มานอนกับพี่มา เอาไหมเนี่ย กำลังทำกล้วยบวชชี แต่ว่าพี่มันไม่ค่อยกินหรอก แล้ว ทำกับข้าวอ่ะมันต้องชุดเรียบร้อยเห็นไหม คนดูเยอะเดี๋ยวแบน เดี๋ยวโดนสแปม สเปิร์ม ใครกินกล้วยบวชชีบ้างคะ เพราะว่าที่ที่ทำอ่ะมันเสียดาย เสียดายกล้วยนะคะ
พูดเลย
เพราะว่ากล้วยมัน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 สุกอะเนาะ
แม่อย่าหัน
เดี๋ยวแม่เอาเก็บไว้ให้ ใครมาไม่รู้ ดูดิ ใครมา หนูกิน หนูขับรถมาเลยสิคะ
ไม่มี
ไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
ชิบะเรา
มากินข้าวก่อนเร็ว วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใครจะมาก็ได้กินของของคาวของหวานเลย เฮ้ย อืม
แม่
กล้วยขาวใช่ไหมคะ
โอ้แม่กล้วยขออ่ะ
กล้วยขาว โอ้โห เก่งอ่ะ
ทุกคนไม่เก่งเหรอคะ
ไอดีเก่งมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไอดีจะบวชชีกล้วยนะคะ ดำๆเราก็ไม่เอา
ไอ้ปวดเสียกล้วยอ่ะ
ใครจะกินมั่งเอ่ยบวชชีกล้วยเนี่ย
แม่มากินไก่แม่มากินได้เปล่า
อะไรอ่ะ
แม่มากินได้เปล่ากล้วย
ได้สิ ก๋วยเตี๋ยวไม่กินเพราะไม่ชอบโครงไก่
แม่ยายแม่
ตรงตูดไก่ <laughs> เดี๋ยวโดนด่า
แม่ แม่เอามากล้วยหนู
เออเดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้อันหนึ่งอะไปไปไปนั่งก่อน นั่งกินข้าวก่อนนี่อันเก็บไว้ให้แล้ว ไปนั่งลง เออ ดันชอบเหมือนกันไง
แม่เอากล้วยหนูมา
รู้แล้วไอ้ดีกินข้าวให้ดูก่อนคำใหญ่ก่อน
แม่หยิบหยิบแม่หยิบกล้วยให้หนู
แม่ไม่ไม่กินแม่เก็บไว้ให้น่ะ ไปดูที่ใครมาอีก
ไม่มีแม่
อย่ามาชอบเหมือนกันดิ
แม่ทำอะไรเนี่ยไม่มีเลย
หรอคะ
อืม
ก็เขาเสียงรถมาบูดมากี้เนี้ย
อืมอืมเออบูอืม
สวัสดีค่ะคนที่แอบดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแอบดูค่ะ
อืม
เมนบ้างก็ได้นะคะ กล้วยจะไม่สุกมากแบบเละเลยคือจะไม่อร่อยนะคะ ว้ายหีกระดก
แม่
รอสักครู่ค่ะแม่
แม่กล้วยหนู
อืม อืมเสร็จแล้วค่ะ
เอาไปเลย
อยากกินโรตีสายไหมจัง
โว้โว้โว้
นี่ค่ะเดี๋ยว กล้วยกับคนอะไรขาวกว่ากันคนขาวกว่า
กล้วยจ้ะโอ้โห โอ้ย สวัสดี สวัสดีจ้า โอ้ขอบคุณมาก โอ้น่ากินมาก น่ากินมาก กินมากเลย
เอาเลย
ขา
เอาเอาเนี้ไปทิ้งให้แม่ก่อน ขยันจริง อะไรกระดก กระดกค่ะ
แม่อยู่ที่ไหนมา
นั่นแหละ ถังขยะ ในนาง จะบอกว่า กากหมูเจียวอ่ะเอามาคลุกกับข้าวอ่ะแค่น้ำปลาโคตรอร่อยอ่ะ นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ตื่นมาเนี่ย เดี๋ยวไหว้พระเก็บหิ้งพระ ไม่กินข้าวแล้วเหรอ กินข้าวลูกก็ได้ เนี่ย กากหมูเจียวอ่ะ อร่อยมากหนูนาง
เอาใจคน
เอฟ ซี ใส่ซอส เก็บเสื้อข้างใน แล้วเก็บทำไมให้เขารู้ว่าเนี่ยเสื้อในใหญ่ อืม
อืม
ชอบกินกล้วยเหรอ
บอก เนี่ยเราเอาไปทิ้งก่อนนะ
อืมเอานี้ไปทิ้งด้วย
เอาแม่มาบอกทำไมอ่ะ
ก็ให้ไอดีกินไงเอาอันนี้ไปทิ้ง
เอา
กากหมูอะ ใส่ซอสอะ
ให้ลูกกาดิตัวละคน
แนน แนนบอก
แม่บอกว่าให้อะไร
แนนอ้วน
ว่าตัวเองเกิด
อืมอืมอืม
ตัวเองมา
อืม
นี่ว่าตัวเองนี้เนี่ย
ดูได้ไงไอดี
ตัวเอง
เนี่ยแนน แนน อ้วน
นี่
แนนอะไร
ตัวเองเธอ
อืมแนนอะไร
เนี่ยอ้วน
แนนอะไรบอก
นี่อ้วนเหรอ
แนนอ้วนนะคะ
ก็ไปให้ราคาเองเอาผักหักมาไม่เอง
แนนอะไรคะ
ไม่อ้วนค่ะ ไปดูกันเลยชิว
แนนอ้วนพูดดิ แนนอะไร
มา เขาบอกแล้วผม
ไอเดีย
ตัวละคน
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง
แม่ด้วยดีนะ
กับปากมันรักและไอดีอ้วน
แม่แม่รอก่อนแม่รอก่อน
รักไออ้วนไปเถอะ นั่นไอดีแนนบอกจะไปรักไออ้วน ไปเถอะ
รถที่แก้วแรงดีมาลึงเข้ามาอารมณ์เหมือนกัน
เออ อือหือ
แม่ พี่ไก่โทรมา
เออพี่ไก่
พี่ไก่โทรมา
พี่ไก่โทรที่ไหนเจดี
ไอดี ไอรู
บ๊ะอะไรมันใหญ่จะอะไรจะอะไรมันใหญ่
ฮะ แม่หนูจะขับรถ เห็นอ้วน
เออ
แม่ พี่
พี่ไก่
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่เฟิร์นไงไม่ต้องไปจิ้มดิ
อันนี้พี่ฝนอ่ะ
อืมบ๊ายบายพี่เฟิร์นก่อนบาย
พี่ฝน บ๊ายบาย
แค่นี้นะคะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ หมุนหมุนหมุน